พี่ครีมมีความเป็นมืออาชีพมาก แล้วก็พี่ครีมก็น่ารักมากนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ พี่ครีมสอนการยืน การพูด รวมถึงบุคลิกการแต่งตัวต่างๆนะคะ แล้วก็ first impression สำคัญมาก ต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนนะคะ นาลีอะไม่มั่นใจ แต่พอพี่ครีมนะคะ ได้ไปปลดศักยภาพของนาลีบางอย่างทำให้นาลีมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
สิ่งที่ชอบที่สุดของการเรียนกับพี่ครีมนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคือการที่เราเนี่ยได้เรียนแบบเป็น private เนาะก็คือเวลาที่เราตอบคำถามอะค่ะพี่ครีมเขาก็จะบอกว่าตรงไหนที่เราผิดพลาดหรือว่าตรงไหนที่เราดีอยู่แล้ว แล้วก็แต่งเสริมเติมแต่งเข้าไป แล้วการที่เขาเป็นคนที่แบบเหมือนไปผ่านหลายสนามเขาก็เลยรู้สึกอยากที่จะสอน แล้วก็อยากที่จะให้ความรู้เราเพื่อให้เราเนี่ยประหยัดเวลา ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่คิดว่าลังเลว่าจะซื้อคอร์สหรือดีไหมนะคะ เพราะว่าการที่เราสามารถผ่านได้ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมันก็จะเป็นภาษีที่ดีกับตัวเราทางด้านจิตใจ แล้วก็ด้านการประหยัดเวลาด้วยเนาะ
พี่ครีมเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นมากๆเวลาสอนนะคะ แล้วก็จะพยายามอธิบายเนื้อหาตรงไหนที่เราไม่เข้าใจอะค่ะ ให้เราเข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ได้ชัดเจนแล้วก็ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ พี่ครีมเนี่ยจะช่วยให้เราคาดเดาเหตุการณ์หรือว่าเอ่อ situation ที่เราจะเจอในอนาคตได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึก panic หรือว่าตื่นตระหนกจนเกินไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยพี่ครีมเนี่ยจะช่วยให้เรา diag ข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของเราออกมานะคะทำให้เราตอบคำถามเพื่อดึงจุดเด่นแล้วก็ศักยภาพของเราออกมาได้ดี แล้วก็ช่วยไกด์แนวทางให้เราอะค่ะในการตอบคำถามข้อด้อยออกมาเป็น positive answer ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เออคอร์สของพี่ครีมนะคะทำให้ตัวพิงเองเนี่ยสามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ โดยที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตอนเจอพี่ครีมครั้งแรกเนี่ยแล้วพี่ครีมสัมภาษณ์เราเป็นภาษาอังกฤษแบบ สำเนียงมาหมดเลยค่ะ ก็มีความตกใจนิดนึง แต่ว่าพอเราได้ฟังไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบว่าได้ติวไปในตัวค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ตื่นตระหนกเวลาเราไปเจอในสถานการณ์จริง ก็เลยคิดว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยในการเตรียมตัวที่จะไปสมัครหรือสัมภาษณ์นะคะเอ่ออีกทางหนึ่งก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่กำลังจะไปสมัครงานที่ต้องการความสามารถด้านทักษะภาษาอังกฤษแล้วก็การมีบุคลิกภาพที่ดี เรื่องนี้คิดว่าพี่ครีมก็สามารถช่วยเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
สิ่งที่อยากจะแนะนำน้องๆนะคะ ที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่นะคะ ที่รู้สึกว่าให้ feel เหมือนครอบครัวนะคะ ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆคำตอบทุกๆความเห็นของน้องๆนะคะ ช่วย diag ข้อดีข้อเสียแล้วก็ศักยภาพของน้องๆออกมานะคะ พี่แนะนำพี่ครีมนะคะ พี่ครีมถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะคะสำหรับในการติวทั้งในสนามสอบของเอ่อ แอร์โฮสเตส นะคะ หรือว่าในสนามสอบของ Public Speaking นะคะ
การที่เราเรียนครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยจะ สัมภาษณ์ที่นี่แล้วมันจบ แต่เราสามารถที่จะเอาไป apply หรือเอาไปแบบเหมือน adapt กับที่งานอื่นๆได้ด้วย จะสัมภาษณ์งานหรือสัมภาษณ์อื่นๆได้อีกด้วยนะคะ
จะบอกว่า you take a chance this is your chance นะคะ นี่คือโอกาสละค่ะ เป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเอง เป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆ
อย่ารอช้าเลยค่ะ เลือกมาเรียนกับพี่ครีม flywithcream เลยค่ะ